สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของสองเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และก็ในตอนนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองมากๆเลยของฝั่งเกาหลีแล้วก็อินเตอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือ Heart to Heart จาก เอส เอ็ม Entertainment และอีกหนึ่งวงก็คือ KiiiKiii นั่นเองนะครับจาก Starship Entertainment ซึ่งในตอนนี้ในทาง KiiiKiii เขาได้ปล่อยเพลงออกมาแล้วหนึ่งเพลงก็คือ I Do Me ซึ่งได้รับความสนใจมากๆเลย ทั้งตัวเพลงนะครับที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ดูชิลๆ เหมาะกับการสตรีม และก็ที่สำคัญนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางวง เอ็ม วี เนี่ยก็ดีมากๆ ถูกพูดถึงจนติดเทรนด์กันเลยนะครับ ทางฝั่ง YouTube เกาหลีใต้ เด็กๆ ทั้งหมดในวง KiiiKiii นั้นก็ได้รับความสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบวงหรือแบบเดี่ยวก็ตาม ห้า คนนะครับที่อยู่ในวงนี้ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับแฟนๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนของ member จาก Heart to Heart หรือว่า H to H นั้นนะครับก็ได้รับความสนใจมากเหมือนกัน เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก เอส เอ็ม ที่คนรอการเดบิวต์มานานมากๆ และในตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอย่างเป็นทางการแล้วด้วย เพลงใหม่จะปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันนะครับ ซึ่งทั้งสองวงนั้นจะปล่อยเพลงในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ แต่การปล่อยเพลงในครั้งนี้ของทั้งสองวงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับ KiiiKiii นั้นจะปล่อยลงในการสตรีม ไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่นะครับทุกคน นั่นก็คือใช้เพลง I Do Me นี่แหละนะครับที่ปล่อยออกมาเข้าไปสู่ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งส่วนของ H to H หรือว่า Heart to Heart นั้นจะปล่อยเป็นเพลง The Chase ออกมาอย่างเป็นทางการเลยก็คือการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของเด็กๆจาก เอส เอ็ม Entertainment แต่แค่นี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็เลยมองว่าทั้งสองวงนั้นเหมือนจะเป็นวงที่เปิดตัวมาและก็จะต้องเกิดสงครามกันแน่นอนเลย ทั้งความเก่งความสามารถความ visual ทั้งเพลงอะไรต่างๆเนี่ยคนจะต้องดูแล้วแบบว่า วงนี้หรือเปล่าวงนั้นหรือเปล่าใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่สองอะไรมากมายเลยนะครับแต่ว่าหลายๆส่วนเขามองว่ามันเป็นกำไรของคนฟังแล้วก็แฟนคลับมากๆที่จะได้เห็นผลงานใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นอีกสองวงเกิร์ลกรุ๊ปที่จะมาอยู่ในการแข่งขันของ Gen ห้า ซึ่งดุเดือดมากๆในตอนนี้โดยเฉพาะทางฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปเอง ทุกคนนะครับใครที่แบบว่าได้เห็นคอนเซปต์ต่างๆของทั้งสองวงแล้วเป็นยังไงบ้าง รอฟังเพลงใหม่ รอการปล่อยหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการไหม ของทั้งสองวงทั้ง H to H นะครับ Heart to Heart ที่จะมาใน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้กับ The Chase รวมไปถึง KiiiKiii ที่จะปล่อยเพลงลงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ และจะมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่จะปล่อยมาในเดือนมีนาคม ก็คอมเมนต์มากันได้เลยว่าตื่นเต้นไหมรอกันหรือเปล่า คิดยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาและเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กัน สวัสดีครับ อันยอง